กอดหัวใจในวันที่รู้สึกแย่ บางครั้งที่เรารู้สึกว่าเราโชคร้าย ทำอะไรก็ล้มเหลว แต่เชื่อเถอะว่า ในความโชคร้าย ย่อมมีโชคดีแฝงอยู่เสมอ แค่ยอมเปลี่ยนบางสิ่งเท่านั้น คือเปลี่ยนความคิดตัวเอง บอกตัวเองว่า go on go on ไปต่อไป แล้วคุณจะพบว่า ยังมีเรื่องราวตื่นตาตื่นใจ ให้เรียนรู้ ให้ทำ ให้ศึกษาอีกมากมายเลย มีนิทานอีสปอยู่เรื่องหนึ่ง ชื่อเรื่องวัวสองตัว วัวสองตัวในฟาร์มพูดคุยกันถึงการเลี้ยงดูของเจ้าของ วัวหนุ่มตัวแรกขยันขันแข็งอดทน ทำงานหนักตลอดเวลา ใครจะเทียมเกวียน ใครจะไถนา ต่างก็ต้องพึ่งพามันทั้งนั้น ในขณะที่วัวอีกตัว ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดี มีอาหารให้กินทุกมื้อ ไม่ต้องออกไปตากแดด บางครั้งก็ยังมีคนมาอาบน้ำ ขัดเนื้อขัดตัวให้ ทำให้มันลำพองใจ ว่ามันมีชีวิตดีกว่าวัวตัวอื่น ทำไมข้าเกิดมาสบายอย่างนี้นะ ไม่เห็นเหมือนเจ้าเลย ทำงานเหนื่อยสายตัวแทบขาด บางวันเหงื่อออกจนท่วมกาย สู้ข้าก็ไม่ได้ มีแต่คนเอาใจ ได้วิ่งเล่นสบายในทุ่งหญ้าทุกวันเลย แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อถึงหน้าเทศกาล วัวหนุ่มตัวแรกก็ได้หยุดทำงาน และพักผ่อน แถมยังได้รับอาหารมื้อที่ดีที่สุด ในขณะที่วัวตัวหลังกลับต้องถูกฆ่าเพื่อพิธีบูชายัญ และกลายเป็นอาหารของคนอื่นไปในที่สุด วัวหนุ่มจึงคิดในใจว่า การที่มันมีชีวิตอยู่สุขสบายกว่าคนอื่น ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเรื่องที่ดีกับชีวิตไปเสียทั้งหมด ตรงกันข้าม คนที่มีชีวิตลำบากก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเราจะเลวร้ายไปเสียทั้งหมด คนเราไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ก็สามารถสร้างประโยชน์และความสุขให้คนอื่นได้เสมอ เคยเห็นสุนัขโดนรถชนขาข้างหนึ่งเดินไม่ได้ แต่มันก็สามารถลุกขึ้นมาเดินเขย่งเขย่งต่อไปได้ พอแผลหายมันก็วิ่งเขย่งเขย่งได้ด้วย ดูแล้วให้ข้อคิดเลย ขนาดสุนัขมันยังรู้จักสู้เลย เคยเห็นโฆษณาน้องผู้หญิงหน้าตาน่ารักมาก แต่ขาพิการ แต่เขาสามารถไปดำน้ำในทะเลที่เขารักได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขายิ้มสู้ กอดหัวใจในวันที่รู้สึกแย่ อาจมีบ้างบางวันที่อ่อนแอ แต่เรื่องแย่ไม่ได้มีทุกๆวัน สร้างพลังกอดหัวใจแล้วไปต่อ ไม่ทดท้อขอแค่มีความหวัง ทำต่อไปทำไปทุกๆวัน ต้องขยันทำไปไม่ไหวหวั่น แล้วสักวันต้องมีวันของเรา